ดูด่วนทีมชาติไทยกลับสู่เส้นทางควรจะเป็นขณะที่ญี่ปุ่นไม่ทนโดนเอาเปรียบเยอะ ขอออกจาก เอ เอฟ ซี เกิดขึ้นแล้ว ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น สิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลไทย ฟุตบอลเอเชียมาฝากกันแบบจัดเต็ม ติดตามกันให้ดีๆนะครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกเกี่ยวกับทีมชาติไทยนะครับ ก็ confirm เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจบ FIFA Day ครั้งล่าสุดที่ทีมชาติไทยเนี่ยถล่มเอาชนะไต้หวันทั้งสองเกมเนี่ยสกอร์รวม แปด ลูกด้วยกันนะครับทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยได้ ranking ฟีฟ่าเพิ่มขึ้นนะครับ ได้คะแนนเพิ่มขึ้นมา ขยับขึ้นมาถึง ห้า อันดับนะครับ รั้งอันดับที่ เก้าสิบหก ของโลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การกลับสู่ top ร้อยของทีมชาติไทย ถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นอันดับที่ดีที่สุดในรอบ หนึ่ง ปี นับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เสียดายไม่ได้ขึ้นไปถึงอันดับที่ เก้าสิบห้า เพราะว่าผลคู่อื่นไม่เป็นใจ แต่ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าอันดับของทีมชาติไทยจะขยับขึ้นได้สูงกว่านี้แน่นอน ถ้าเกิดชนะสิงคโปร์ ชนะศรีลังกา แล้วก็ชนะเติร์ก เราพุ่งแน่ๆนะครับ ก็รอติดตามเรายังคงรั้งเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน แล้วก็อันดับ สิบห้า ของทวีปเอเชียนะครับ ขณะที่อันดับอื่นๆอ่ะอย่างมาเลเซียเนี่ย อันดับแซงอินโดนีเซียนะครับ มาเลเซีย หนึ่งร้อยสิบแปด ของโลก อินโด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ของโลก ส่วนเวียดนาม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของโลกนะครับ ไทยยังเป็นเบอร์หนึ่งทุกอย่างนะครับ ทั้งเบอร์หนึ่งอาเซียน แล้วก็เป็นทีมอาเซียนที่มีอันดับดีที่สุดในเวทีเอเชียนะครับ ก็ถือว่าทีมชาติไทยกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นอีกครั้ง อิชิตอนนี้ก็พยายามติวเข้มและทำการบ้านอย่างหนักในการพาทีมชาติไทยเจอกับศรีลังกาในฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเดือนหน้าบอกเลยว่าน่าติดตามรับชมอย่างมาก ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ ranking ฟีฟ่าของทีมชาติไทยน่าจะขยับเพิ่มขึ้นในทุก FIFA Day นะครับ ก็ติดตามกันเดือนพฤศจิกายนนะครับ มีอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์วันที่ สิบสาม แล้วก็ไปเยือนศรีลังกาวันที่ สิบแปด ติดตามรับชมกัน จากนั้นไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ในของฟุตของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด กันหน่อยที่ตอนนี้กำลังอยู่ในทัวร์นาเมนต์แข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี รอบคัดเลือกนะครับ เกมแรกถล่มเติร์กขาดลอย นัดที่สองนี่ก็ถล่มเนปาลไปขาดลอยถึง สิบสอง ประตูต่อศูนย์นะครับคุณผู้ชม ผลงานเนี่ยสุดยอดมาก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราได้ไปเล่นรอบสุดท้ายนะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด เนี่ย จำได้ไหมคุณผู้ชม มีนักเตะหนึ่งคนที่เป็นขวัญใจแฟนบอลชาวไทยนะตอนนี้ก็คือน้องชาลอต น้องชาลอตเนี่ยโชว์ผลงานได้ดีมากนะครับ เป็นดาวยิงชบาแก้ว ยู สิบเจ็ด ยิงประตูได้ตลอด แล้วก็ คือสองนัดยิงคู่ต่อสู้ไป ยี่สิบเก้า ประตูเนี่ย และไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวเนี่ย น้องชาลอตมีส่วนร่วมเยอะมากๆ แต่ชาลอตเนี่ยมาเจ็บหนักในเกมที่ชนะเนปาลนะครับ ซึ่งหลังจากทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยได้ส่งตัวชาลอตเข้ารับการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ อย่างละเอียดที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นะคุณผู้ชม ปรากฏว่าผลตรวจยืนยันว่าน้องชาลอตครับเป็นข่าวร้ายของชบาแก้ว ยู สิบเจ็ด มีอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาด จำเป็นต้องรักษาและฟื้นฟูร่างกายเป็นระยะเวลา หกถึงแปด เดือนครับ ถือเป็นข่าวร้ายมากเพราะน้องชาลอตนี่คืออนาคตของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคุณผู้ชม จากการบาดเจ็บของนี้ครั้งนี้ของน้องชาลอตเนี่ยจะทำให้น้องเขาเนี่ยพลาดลงสนามในชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่จีนนะครับ ในช่วงปลายเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมปีหน้า ก็หวังว่าน้องจะหายเจ็บกลับมาเล่นฟุตบอลให้ได้เหมือนเดิมนะเป็นกำลังใจให้ขอให้หายเจ็บไวๆแล้วก็การดูแลไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลโดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเนี่ยก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าจะดูแลรักษาค่าพยาบาลให้กับน้องชาลอตจนกว่าจะกลับมาลงสนามได้ น่าเสียดายจริงๆนะกำลังมาดีเลย เออนะเนี่ยแหละฟุตบอลอาชีพนะครับก็หวังว่าน้องจะหายเจ็บกลับมาไวๆแฟนบอลชาวไทยไปส่งกำลังใจให้น้องชาลอตกันเยอะๆตอนนี้กำลังใจคือสิ่งสำคัญนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยที่มาอัปเดตกัน จากนั้นเนี่ยผมขอขยับไปพูดถึงเรื่องราวของน้องไมคอนคาโดโซกันหน่อยนะครับไมคอนเป็นนักเตะบราซิลหัวใจไทยโตที่ไทยแต่ตอนนี้กำลังไปประสบความสำเร็จในบุนเดสลีกาเยอรมันกับทีมบาเยิร์นมิวนิก น้องไมคอนอายุ สิบหก สิบเจ็ด แต่ได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกอย่างต่อเนื่องจนถึงตอนนี้เนี่ยไมคอนก็ยังคงซ้อมกับทีมชุดใหญ่พูดง่ายๆว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่บาเยิร์นจะผลักดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ ในการลงสนามเร็วๆนี้แน่นอนนะครับโอ้โหภาพล่าสุดนี่คิมมิดนี่ปรบมือเลยได้ดวลกับโอดิเซ่ จับตาดูผมว่าตอนนี้ไมคอนก็จะซ้อมกับชุดใหญ่บาเยิร์นไปเรื่อยๆจะอยู่ในสายตาของแวงซองกอมบานี จนถึงเวลาที่สมควรแล้วเนี่ยบอกเลยว่า ไมคอน คงจะได้รับโอกาสมีชื่อลุ้นลงสนามในทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกผมบอกเลยว่า ไมคอนเนี่ยไปได้ไกลมากๆแน่นอนก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันผมเชื่อว่าไมคอนคาโดโซ จะมีโอกาสได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์น ไม่ไกลไม่ไกลนี้หรอกถ้าน้องยังคงรักษามาตรฐานการฝึกซ้อมที่ดีและยกระดับตัวเองได้เรื่อยๆไมคอนเนี่ยบาเยิร์นเขาพร้อมผลักดัน ก็ถือว่าเป็น นักเตะบราซิลหนึ่งคนที่เติบโตจากเมืองไทยแล้วก็ที่สำคัญเขาก็รักในฟุตบอลไทยนะเขาก็พูดถึงฟุตบอลไทยตลอดคือถ้าเกิดน้องเขาประสบความสำเร็จแฟนบอลชาวไทยก็ร่วมยินดีด้วยนะครับ จากนั้นผมขอไปปิดท้ายข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลเอเชียที่ต้องมาพูดถึงกันหน่อย ล่าสุดเนี่ยอย่างที่ทราบว่า สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียเนี่ย พูดตามตรงการทำงานเนี่ยไม่ค่อยเป็นกลาง แล้วก็เอื้อไปทางฝั่งอาหรับ ซะเยอะมากอย่างเช่น ทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ ซี Champions League Elite ไปเตะที่ซาอุเป็นสนามกลาง ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่อินโดนีเซียที่ไปแข่งก็ไปเตะสนามกลางแต่ไปเตะที่ซาอุกับกาตาร์ ทุกอย่างมันเอื้อให้ทางฝั่งอาหรับหมด แต่ฝั่งของเราเนี่ยฝั่งไทยฝั่งเกาหลีใต้ฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้รับการดูแลที่ดีนะครับล่าสุดเรื่องนี้เนี่ยมีรายงานนะครับสื่ออิรักแล้วก็สื่อจากอาหรับออกมารายงานนะครับว่าตอนนี้ดูเหมือนทางฝั่งญี่ปุ่น อย่าง เจ เอฟ เอ ที่เป็นสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่น ไม่พอใจแล้วเกี่ยวกับ การทำหน้าที่ของ เอ เอฟ ซี เตรียมที่จะขอออกจาก เอ เอฟ ซี มาแต่งตั้งองค์กรเอง เขาบอกว่า ตอนนี้สมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นไม่พอใจ เอ เอฟ ซี แทรกแซงในหลายกรณีและมีคอร์รัปชันเกิดขึ้นภายในองค์กรบ่อยเขาบอกว่า ทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยผิดหวัง กับ เอ เอฟ ซี โดยเฉพาะการจัด เอ เอฟ ซี Champions League จู่ๆก็ไปจัดที่ซาอุ โกเบได้รับผลกระทบอย่างหนักหลังจากการถอนตัวของ ซานตงไถซาน แล้วฟุตบอลญี่ปุ่นก็ได้รับผลกระทบไม่ใช่แค่ฟุตบอลญี่ปุ่นนะ เขาบอกว่าตอนนี้ เอ เอฟ ซี เหมือนเอื้อประโยชน์ให้กับฝั่งชาติที่มีเงินและมีอิทธิพลภายในเท่านั้นแต่ไม่ได้ดูแล ชาติอื่นๆในเอเชียเลย โดยญี่ปุ่นไม่พอใจแล้วเดี๋ยวอาจจะมีการยื่นเรื่องออกจาก เอ เอฟ ซี โดยบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดออกมาจริงนะคุณผู้ชม จะมีการจัดตั้ง สหพันธ์ฟุตบอลเอเชียตะวันออกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวญี่ปุ่นจะดึงเกาหลีใต้จีนอินโดอิรัก ชาติที่ไม่ลงรอยกับ เอ เอฟ ซี มาเข้าร่วม รวมถึงอาจจะให้นิวซีแลนด์เข้ามา enjoy ด้วย เฮ้ยผมเห็นด้วยที่ญี่ปุ่นจะแยกตัวออกไปนะคุณผู้ชม เพราะคุณก็เห็นว่าการทำงานของ เอ เอฟ ซี ตอนเนี้ย มันเอื้อแต่อาหรับเอื้อแต่ชาติที่มีเงิน ญี่ปุ่นเขาชอบความถูกต้องอยู่แล้ว เขาทนไม่ได้ เออถ้าเกิด ผมอยากให้แบ่งจริงนะอย่างคัดบอลโลกเนี่ย แบ่งไปเลยเนี่ยเอาโซนญี่ปุ่นตั้งมาหนึ่งก็ให้โซนญี่ปุ่น อาหรับมันก็ไปเตะกันเอง แต่อย่าลืมดึงไทยไปด้วยนะ นะเออเดี๋ยวรอดูข่าวนี้ยังไม่ official นะเป็นสื่ออิรักออกมารายงานนะครับ แต่การออกมาแบบเนี้ยโหถ้าญี่ปุ่นออกจาก เอ เอฟ ซี จริงนะมันจะเป็นเรื่องที่พูดถึงและเป็นผลกระทบครั้งใหญ่ครั้งใหญ่ของฟุตบอลเอเชียเลย ไม่รู้จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่ เอ เอฟ ซี ทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ย คุณผู้ชมก็เห็นว่ามันเอื้อทีมตะวันออกกลาง เอื้อทีมอาหรับเยอะมาก ซึ่งญี่ปุ่นเกาหลีเขาก็มองว่าไม่แฟร์ เออนะครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตามอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมที่สำคัญนะครับแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ